Climate change is causing rapid ice melt across the globe.
การปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ก่อให้เกิดวิกฤตโลกร้อน ก๊าซไนตรัสออกไซด์ซึ่งเป็นหนึ่งในก๊าซเรือนกระจกที่มีผลกระทบต่อภาวะโลกร้อนมากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นจากกระบวนการในอุตสาหกรรมทั่วไป ในบรรดาแหล่งกำเนิดประเภทต่างๆ ก๊าซไนตรัสออกไซด์พบมากที่สุดในอุตสาหกรรมการผลิตกรดไนตริก รวมไปถึงอุตสาหกรรมการผลิตคาโปรแลคตัม ซึ่งคาโปรแลคตัมเป็นสารตั้งต้นของการผลิตไนล่อนและพลาสติกต่างๆ มีการประมาณการไว้ว่าศักยภาพการลดการปล่อยก๊าซไนตรัสออกไซด์ทั่วโลกในภาคอุตสาหกรรมเคมี มีค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด พันล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ภายในปีคริสตศักราช สองพันสามสิบ ในอุตสาหกรรมการผลิตหลายประเทศ มีการปล่อยก๊าซดังกล่าวขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เร็วขึ้น ด้วยเหตุนี้ ในปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า กลุ่มดำเนินงานด้านกรดไนตริกเพื่อสภาพภูมิอากาศหรือ NACAG จึงถูกก่อตั้งขึ้น ภายใต้แผนงานปกป้องสภาพภูมิอากาศระดับสากล หรือ IKI สนับสนุนโดยกระทรวงเศรษฐกิจและการดำเนินการด้านสภาพภูมิอากาศ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เค
ประเทศไทยก็ได้ประกาศนะครับความเป็นกลางทางคาร์บอนเรียบร้อยแล้วในปี สองพันห้าสิบ รวมถึงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ด้วยในปี สองพันหกสิบห้า เป้าระยะสั้นในปี สองพันสามสิบ เราก็ได้ประกาศเป้าหมายนะครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับกรณีปกติ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยนะครับในปี สองพันสิบเก้า ตัวเลขการปล่อยของเราเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านตัน ถ้าเรามองภาพของภาคอุตสาหกรรมมีเกือบ เก้าสิบ ล้านตัน ถือเป็นตัวเลขที่เยอะ งั้นภาคอุตสาหกรรมจึงมีบทบาทที่สำคัญในการที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะครับ ผมมองว่าสิ่งที่ภาคอุตสาหกรรมเน้นย้ำเนี่ยอันแรกเลยเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเปลี่ยนรูปแบบเป็นพลังงานทดแทน แต่ต้องมาตั้งเป้าหมายในเรื่องของ การลดการใช้พลังงานนะครับ แต่ถ้ามันเป็น emission ที่ปล่อยโดยตรงจากกระบวนการผลิตเนี่ยก็ต้องมีการใส่ เทคโนโลยีเข้าไปนะครับ แต่ว่าการใส่เทคโนโลยีเนี่ยก็อาจจำเป็นต้อง มีการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับ เราก็คงต้องมามองว่า ทำอย่างไรให้ภาครัฐช่วยภาคเอกชนในการเปลี่ยนผ่าน แล้วให้ต้นทุนเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันเกิดที่ประเทศไทย อย่างน้อยมันก็เกิดการใช้จ่ายการสร้างงานนะครับ แล้วก็การนำไปสู่การลดก๊าซเรือนกระจกได้จริงในประเทศนะครับ การทำงานผ่านองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมันที่เรียกว่า จี ไอ แซด เนี่ยในหลักการทำงานเนี่ยเราก็เป็นการทำงานแบบการสร้าง partnership นะครับในส่วนของประเทศไทยนั้นเนี่ยทุกโครงการที่เราทำก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะครับแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติจริง กรณีของ NACAG เนี่ยก็ได้รับ ผลการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งหนึ่งในตัวนั้นคือไนตรัสออกไซด์ได้จริงนะครับ
ตามขั้นตอนของการเข้าร่วมโครงการ NACAG นะคะ ก็หน่วยงานของประเทศไทยในที่นี้ก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะต้องทำความตกลงนะคะกับทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู เค ก่อนที่เราจะขอรับ grant เพื่อที่จะมาติดตั้งเทคโนโลยีการลดก๊าซไนตรัสออกไซด์ซึ่งตัวความตกลงนี้ค่ะเราดำเนินการกันในรูปแบบของ Statement of Undertaking นะคะหรือว่า เอส โอ ยู ดังนั้นเนี่ยค่ะก็จะต้องหารือกับผู้ประกอบการต้องพิจารณาทั้งในเรื่องของด้านเทคนิค แล้วก็ด้านการเงินด้วยนะคะ เพราะผู้ประกอบการเนี่ยก็จะต้องรับผิดชอบการเดินระบบ แล้วก็ดูแลรักษาระบบอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ได้ลงนามในโดยที่มี จี ไอ แซด นะคะเป็นผู้ดำเนินการร่วมกับผู้ประกอบการ กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ได้ทำ Memorandum of Understanding หรือ เอ็ม โอ ยู นะคะกับตัวผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ NACAG ว่าตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยก็จะดำเนินโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง โดยจะต้องมีการรายงานผลการลดก๊าซเรือนกระจกอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่กรมก็จะได้นำตัวเลขตัวนี้ค่ะ เป็นการรายงานเป้าหมายการดำเนินงานลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยต่อไปค่ะ
ทาง จี ไอ แซด เนี่ยเราก็ได้มีบทบาทมาตั้งแต่เริ่มต้นในการดำเนินการใน ห้า เรื่องหลักนะคะ เรื่องแรกก็คือการประสานการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของประเทศไทย แล้วก็ลงนาม เอส โอ ยู ของทั้งสองประเทศ เรื่องที่สองนะคะก็คือการจัดเวทีหารือ แล้วก็มีส่วนร่วมในการสร้างความร่วมมือ เรื่องที่สามคือการสนับสนุนการศึกษาและจัดทำข้อเสนอแนะทางเลือกเชิงนโยบายที่เหมาะสมในการที่จะเฟสเอาท์การปล่อยไนตรัสออกไซด์จากกระบวนการผลิตสารแคโปรแลคตัม เรื่องที่สี่คือการให้การสนับสนุนเอกชนผ่านเงินให้เปล่าเป็นงบลงทุนติดตั้งเทคโนโลยีลดก๊าซเรือนกระจก รวมถึงการอบรมบุคลากร เรื่องที่ห้านะคะติดตามประเมินผลการลดก๊าซเรือนกระจกและเชื่อมโยงไปสู่แผน เอ็น ดี ซี ค่ะ โครงการ NACAG นี้เป็นโครงการที่เป็นตัวอย่างความสำเร็จของการขับเคลื่อนความร่วมมือในระดับโลกนะคะ จากกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความตกลงปารีสมาสู่การดำเนินงานร่วมกันในระดับทวิภาคีระหว่างไทยและเยอรมนี มาขับเคลื่อนการทำงานในประเทศให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมได้จริงค่ะ เป็นแนวทางที่องค์กร จี ไอ แซด ในประเทศไทยให้ความสำคัญมาโดยตลอด
บริษัท ยู บี อี Corporation จากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็บริษัท ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นหรือว่าผู้ร่วมลงทุนหลักในบริษัทเรา ซึ่งมี นโยบายแล้วก็เป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องการลดก๊าซเรือนกระจกในปี สองพันห้าสิบ ซึ่งจะมีผลโดยตรงกับธุรกิจให้มีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นดังนั้นก๊าซเรือนกระจกเนี่ยที่ผลิตโดยทางตรงและทางอ้อมจาก กระบวนการผลิตเราเนี่ยนะครับ เราพบว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากไนตรัสออกไซด์ บริษัทเราเนี่ยมีแผนระยะกลางจะต้องลด ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ ที่เราผลิตในปี สองพันสิบสาม เราก็ต้องดำเนินแผนที่จะลดลงต่อเนื่อง นะครับจนกระทั่งเราสามารถบรรลุเป้าหมายเราในปี สองพันห้าสิบ ได้
That in the nitric acid and caprolactam sector, the abatement of N two O emissions is compared to other mitigation measures easy and it's cheap. It's easy because very effective technical solutions exist, and it's cheap because the investment cost to abate one ton of C O two equivalent is usually less than five euros. However, without policies or market mechanisms, there is really no incentive for the industry to abate those emissions. The heart of the abatement technology is a catalyst, and the catalyst accelerates the decomposition of nitrous oxide into oxygen and nitrogen.
เมื่อพิจารณาถึงเรื่องประสิทธิภาพในการลดก๊าซไนตรัสออกไซด์แล้ว ทางบริษัทได้เลือกเทคโนโลยีแบบทุติยภูมิ โดยแบ่งการปรับปรุงออกเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกจะปรับปรุงเตาปฏิกรณ์ตัวที่ หนึ่ง เพื่อยืนยันผลของการออกแบบ และจะดำเนินการปรับปรุงเตาปฏิกรณ์ตัวที่ สอง และ สาม ในลำดับถัดไป
เราทำตรงนี้เนี่ยทางหนึ่งเราก็ได้ช่วยทั่วโลกนะครับและโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยธุรกิจเราเนี่ยตั้งอยู่ในประเทศไทย แล้วรัฐบาลเองนะครับก็มีนโยบายตรงนี้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำสำเร็จ สิ่งที่ทุกคนรวมทั้งระดับถึงพนักงานก็จะ แน่นอนอยู่แล้วก็จะมีความภูมิใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่นั้นของประเทศนั้น แล้วก็ในที่สุดก็คือ ในระดับโลก ว่าเราได้ทำสำเร็จแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เยอะแต่นี่คือ contribution ที่เราทำได้และเราตั้งใจทำ
G I Z's purpose is to promote international cooperation for sustainable development, and NACAG is a great example of a project that successfully links global goals and initiatives to concrete implementation at country level. NACAG proves that cooperation at the global level is effective at country and local levels because it is a global initiative that ensures real and fast reductions of greenhouse gas emissions, which needs to happen locally.
NACAG is a project of true international partnership. Germany is providing technical and financial support, and Thailand assumes responsibility for emissions reductions in the future. This is why NACAG not only supports capital investment to the private sector, but also delivers support for policymakers. NACAG is innovative in the way it creates public-private partnership. We can only address the climate crisis if we manage to implement and scale actions in the private sector and especially in energy and emissions-intensive industries. NACAG has therefore created a platform of public-private collaboration. Approaches that NACAG shows work well can be scaled up and include other industries to accelerate more ambitious climate actions both in Thailand and around the world. We are proud to be part of the NACAG project implementation here in Thailand. We hope that the progress and success of NACAG can inspire cooperation in other sectors as well and help us to achieve our common global goals as fast as possible.